สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้รุ่นสรงน้ำนะครับปีพ.ศ. 2542นะครับ วัดช้างให้อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีนะครับ กล่องเดิมพร้อมนะครับสภาพ กิ๊บๆเลยนะครับผม เป็นเนื้อเงินผิวเดิมนะครับ ผิวดีมากนะครับผม เนื้อเงินผิวจี๊ดเลยนะครับ ออกวัดช้างให้ตรงวัดนะครับ แบบชัวร์ๆนะครับผม สรงน้ำนะครับ ก็จะนะครับประมาณมีนาเมษาของทุกปีนะครับแล้วแต่ปีนะครับว่าปีนี้จะตรงกับ ฤกษ์เสาร์ห้าเนี่ยจะตรงมีนาหรือว่าตรงเมษานะครับ ก็จะมีพิธีสรงน้ำหลวงปู่ทวดนะครับทุกปีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าพระที่ทันท่านอาจารย์นองวัดไซขาว เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับผมรุ่นสรงน้ำนะครับอันนี้เป็นที่ยอมรับ กันแบบชัดเจนนะครับผมสรงน้ำ42วัดช้างให้เนื้อเงินสร้างน้อยนะครับ999องค์เท่านั้นนะครับผม สำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์บัวเล็บช้างนะครับผม สร้างมาเนี่ยไม่เหมือนใครเลยนะครับรูปแบบสวยงามมากผมขออนุญาต ยก ออกมาให้ดูนะครับ ดูนะครับผิวแบบน้ำทองขึ้นสวยมากเลยนะครับวัดช้างให้แท้ๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ย เขาจะเป็นเนื้อเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ จะทำให้เนื้อเนี่ยมีมวล หนักนะครับผม แล้วก็มีความเงานะครับถ้าเป็นขาวขุ่นเนี่ยเงินเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับอันนี้จะเป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูง ยกมาแบบนี้ก็ได้เห็นนะครับขนาดของพระ นะครับผมว่า องค์ไม่เล็กนะครับ <coughs> เนื้อแบบเดียวกับเบ้าทุบมหาลาภเลยนะครับ เนื้อแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับเนื้อเงินแบบเดียวกันเลย ก็คิดว่าคนสร้างเนี่ยน่าจะเป็นทีมเดียวกันนะครับผม เป็นพิมพ์บัวเล็บช้าง หล่อลอยองค์ หนาๆใหญ่ๆนะครับ ผิวสวยเดิมมากๆด้านบน ด้านข้าง มีการตอกหมายเลขกำกับนะครับ420องค์นี้เนี่ยผมอยากให้เป็นเลข42จริงๆนะครับ ตรงกับปี มีการตอกโค้ดนะ มีม่วงๆลุงๆขึ้นที่โค้ดด้วยนะครับ ผิวเดิมๆ420จี๊ดเลยนะครับ มาดูกันที่หน้านะครับ ผิวโคตรเดิมโคตรสวยเลยนะครับ และจมูกสวยด้วยองค์นี้นี่ ลุงขึ้นเลยนะครับ ผิวจี๊ด จมูกโด่งปิดนะครับ ลุงขึ้นหน้าผากเส้นคมชัด ในตา องค์นี้พระสวยเดิมจริงนะครับ นิ้วมือ เส้นหน้าแข้ง ฐานบัว ดูด้านหลังสนิทนะครับ พระผิวดีนะครับ สร้างน้อยนะครับ999องค์เท่านั้น ประโคต สังฆาติจีวร ฟึบนะครับ ก็น่าสะสม อีก หนึ่งรุ่นนะครับ สรงน้ำวัดช้างให้ปี 42 พิมพ์พระนี้ไม่เหมือนใครเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ หายากสร้างน้อยนะครับ999 องค์เนี่ยความจริงผมคิดว่า เราน่าจะเจอเนื้อเงิน <coughs> หมุนเวียนกันในสนามเยอะกว่านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยแบบ โอ้โหหาเช่าได้น้อยมากนะครับ <coughs> สำหรับเนื้อเงินรุ่นนี้ มีเนื้อทองคำด้วยนะครับมีทองแดงรมดำมีนวะมีเนื้อเงินแล้วก็มีเนื้อทองคำนะครับส่วนเนื้อนาคไม่มีนะครับผม นี่ก็เป็นรองแค่ทองคำนะครับก็น่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ <coughs> สำหรับ บัวรอบนะครับพิมพ์บัวเล็บช้างนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดราคานะครับองค์นี้นะครับไว้ที่ 15,500 บาทนะครับผมสนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่อง อีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับจบลง เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ